สาวสวยชาวญี่ปุ่นคนนี้ เธอมีชื่อว่าไมบารุ ซึ่งตัวของเธอได้เดินทางมาเที่ยวที่ประเทศไทย เพื่อมาลิ้มลองอาหารของเมืองไทยในรอบปี ซึ่งในวันนี้ตัวของเธอก็ได้เดินทางกลับมาที่เมืองไทยแล้ว และในวันนี้เธอจะไปที่ร้านไหนและทานอะไรกันบ้างนั้น ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ ผมก็ขอให้ทุกคนกดไลค์และกดติดตามให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ หากใครที่พร้อมกันแล้วก็ไปกันเลยครับ และผมก็ขอขอบคุณคลิปวิดีโอต้นฉบับดีๆ แบบนี้กันด้วยนะครับ เปิดคลิปมานะครับ ตัวของไมบารุจัง เธอก็ได้อยู่ที่ร้านขายโจ๊กแห่งหนึ่ง เธอบอกว่าที่ฉันมาที่นี่ เพราะมาทานอาหารเช้า จากนั้นเธอจึงได้สั่งโจ๊กมาหนึ่งถ้วย พอโจ๊กมาเสิร์ฟแล้ว เธอก็ได้ลองกินโจ๊กดู เธอบอกว่ามันอร่อยมากๆ ฉันชอบโจ๊กมากกว่าข้าวต้ม เพราะว่าโจ๊กมักจะมีหมูเด้งมาให้กินด้วย ซึ่งมันอร่อยมาก เมื่อเธอกินโจ๊กหมดแล้วนะครับ หลังจากนั้นตัวของเธอก็ได้มาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวแห่งหนึ่ง พอเข้ามานั่งภายในร้านแล้ว ไมบารุจัง เธอก็ได้สั่งก๋วยเตี๋ยวเรือมาหนึ่งชาม พอเธอได้ลองชิมดูแล้ว เธอก็บอกว่าฉันชอบมันมากๆ เพราะว่าเส้นมันเหนียวนุ่มและลื่นคอดี แถมน้ำซุปก็มีรสชาติที่อร่อย จากนั้นไมบารุจัง เธอก็ได้มาลองชิมบะหมี่แห้งที่แฟนของเธอได้สั่งมา เมื่อเธอได้ลองชิมดูแล้ว เธอก็บอกว่ามันอร่อยแต่เผ็ดมากๆ อาจเป็นเพราะว่าฉันไม่ได้กินของเผ็ดมานานแล้ว เมื่อกินอาหารเสร็จแล้วนะครับ พวกเขาก็ได้เดินทางออกมาจากร้าน หลังจากนั้นจึงพากันเดินทางไปต่อเรื่อยๆ จนมาถึงที่ร้านข้าวแกงแห่งหนึ่ง และเธอได้สังเกตเห็นว่าที่ร้านข้าวแกงนี้ได้รับดาวมิชลินด้วย เธอบอกว่ามันน่าทึ่งมากๆ ที่ร้านนี้ได้รับดาวมิชลินเร็วขนาดนี้ ฉันคิดว่าร้านนี้ต้องอร่อยมากแน่ๆ เมื่อเธอเปิดประตูเข้าไปภายในร้าน ตัวของเธอก็ได้ไปหาโต๊ะนั่ง เมื่อมานั่งที่โต๊ะแล้ว ไมบารุจังเธอก็ได้บอกว่า ครั้งล่าสุดที่ฉันมา ฉันได้สั่งแกงพะแนง และมันก็อร่อยมาก แต่ในครั้งนี้ฉันได้สั่งแกงเหลือง เพราะว่าครั้งก่อนฉันยังไม่ได้ลองกินมันเลย พออาหารมาเสิร์ฟ เธอก็ได้ลองชิมดู เธอบอกว่ามันอร่อยสุดๆ รู้ได้เลยว่าความสามารถของคนไทยในการทำอาหารมันน่าทึ่ง และรสชาติก็ไม่เหมือนใครเลย จากนั้นนะครับ ตัวของเธอก็ได้มาลองชิมเมนูอีกอย่างหนึ่งที่เธอได้สั่งมา นั่นก็คือยำหมูมะม่วง เมื่อเธอได้ลองชิมดูแล้ว เธอก็บอกว่ามันอร่อยมาก พ่อครัวของที่นี่ทำอาหารได้อร่อยจริงๆ ในเวลาต่อมาไมบารุจัง เธอก็ได้เข้ามาที่ร้านคาเฟ่ After You เพื่อที่จะมาทานบิงซูชาไทย พอมานั่งที่โต๊ะแล้ว เธอก็ได้มาลองชิมบิงซูที่เธอได้สั่งมา พอได้ลองชิมดูแล้ว เธอก็บอกว่ามันอร่อยมากๆ ตัวของครีมที่อยู่ด้านบนของบิงซูไม่หวานเกินไป และตัวของน้ำแข็งที่มีรสชาติของชาไทยก็เข้ากันมากๆ แถมด้านล่างของถ้วยยังมีขนมปังอยู่ด้วย ซึ่งมันอร่อยจริงๆ เมื่อเธอทานบิงซูเสร็จแล้ว ตัวของเธอก็ได้ออกมาจากร้าน หลังจากนั้นนะครับ ตัวของเธอก็ได้มาเที่ยวร้านท่านหญิง พอเข้ามานั่งในร้านแล้ว ไมบารุ เธอก็ได้สั่งต้มยำกุ้ง และก็ปูผัดผงกะหรี่ พอเธอได้ลองชิม เธอก็บอกว่าต้มยำกุ้งรสชาติดีมาก เนื้อกุ้งมีรสหวานและแน่น ส่วนน้ำซุปก็มีรสเปรี้ยวและเผ็ด ฉันชอบมันมากๆเลย ส่วนปูผัดผงกะหรี่ก็อร่อยมาก ส่วนรสชาติค่อนข้างเบาแต่ก็อร่อยดี ต่างจากที่สมบูรณ์โภชนามาก เพราะว่าที่นั่นปูผัดผงกะหรี่มีรสชาติที่เข้มข้นกว่าที่นี่ ในเวลาต่อมา พอตกเย็นแล้ว ไมบารุจังกับแฟนของเธอ พวกเขาก็ได้พากันมาเที่ยวร้านอาหารบ้านส้มตำ เมื่อเข้ามาภายในร้าน เธอก็ได้ไปสั่งส้มตำและเมนูอื่นๆ จากนั้นจึงไปหาโต๊ะนั่ง พอเธอได้ลองชิมส้มตำของร้านนี้ เธอก็บอกว่ามันอร่อยอย่างน่ามหัศจรรย์ มีกลิ่นหอมของกุ้งแห้ง และความสดชื่นของมะนาว ฉันประทับใจจริงๆ ที่ได้มากินอาหารไทยในรอบปีนี้ ต่อมาไมบารุ เธอก็ได้ลองกินคอหมูย่าง เธอได้บอกว่ามันอร่อยจัง จากนั้นเธอจึงได้ไปลองกินไก่ย่าง แล้วเธอก็บอกว่าไก่ย่างก็อร่อยดี แล้วก็มาที่เมนูสุดท้ายนะครับ ซึ่งเธอก็ได้สั่งกุ้งแช่น้ำปลามา เมื่อเธอได้ลองชิมดูแล้ว เธอก็บอกว่ามันอร่อยสุดๆเลย รสชาติของอาหารสมดุลมาก กุ้ง กระเทียม และใบสะระแหน่ เมื่อกินทั้ง 3 อย่างพร้อมกัน มันช่วยเพิ่มรสชาติและความอร่อยของอาหารจานนี้ได้มากเลย ฉันรู้สึกประหลาดใจมากๆ และเรื่องราวของเธอในวันนี้ก็ได้จบลงกันแล้วนะครับ เอาละครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ตัวผมก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ หากใครที่ชอบก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ให้กับช่อง Yadunan กันด้วยนะครับ หากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดตรงไหน ก็สามารถคอมเมนต์ติชมกันได้ และสำหรับวันนี้ตัวผมก็ต้องบอกว่าขอบคุณครับ